สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ สถานการณ์โควิดในบ้านเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับทางช่องกากี่นั้งจะพาพี่ๆน้าๆพักเรื่องเครียดๆครับ เราไปดูความสวยความงามกันบ้างดีกว่าครับ วันนี้นะครับทางช่องเราจะนำเสนอ เก้า สาวงามในวงการตกปลาบ้านเราครับ จะมีใครบ้างและแต่ละคนจะสวยขนาดไหน เชิญน้าๆรับชมได้เลยครับสำหรับ สิบ สาวสวยแห่งวงการตกปลานะครับ ผมไม่ได้จัดเรียงตามความสวยนะครับนะนะ เพราะแต่ละคนก็มีความสวยและความสามารถแตกต่างกันออกไปครับ และนอกจากความสวยแล้วนะครับ ทุกคนยังมีฝีมือในการตกปลาที่ผู้ชายอย่างเราๆต้องอายกันเลยทีเดียวนะครับนะนะ และสาวงามลำดับที่หนึ่งคนแรกนะครับ น้องเมมี่ครับ น้องเมมี่ไอดอลสาวยุคแรกๆในวงการตกปลาเมืองไทยครับ ผลงานของน้องเขาอยู่ที่ช่อง FishingEZ นั่นเองครับผมเชื่อว่านาๆหลายท่านต้องรู้จักน้องเมมี่เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ และสำหรับสาวงามท่านที่สองนะครับ น้องหน้ากลมนั่นเองครับ จากช่องหน้ากลมสมเดย์ สาวหน้ากลมตกปลาได้ทำกับข้าวเป็นครับ ติดตามชมผลงานจากน้องหน้ากลมได้ที่ช่องหน้ากลมสมเดย์ได้เลยนะครับ และสาวงามท่านที่สามครับ N"หนิ่งครับ จากช่อง Fishing เอ็น ซี ใครไม่ฮา N"หนิ่งฮาครับติดตามผลงานของน้องเขาได้ที่ช่อง Fishing เอ็น ซี นั่นเองครับ และสำหรับสาวงามขั้นที่สี่นะครับ น้องอ้อยครับ น้องอ้อย An Lure International นั่นเองครับ โปรสาวหน้าใสแห่งสังกัด An Lure ครับ และสาวงามในวงการตกปลาท่านที่ห้านะครับ น้องโสภิตราครับ น้องหญิงแห่ง Thai Angler ที วี นั่นเองครับ ขณะที่มีฉายาว่าแซ่บพริกร้อยเม็ดยังแพ้สาวคนนี้ครับติดตามผลงานของน้องเขาที่ช่อง Thai Angler ที วี ครับ แล้วก็มาถึงสาวงามท่านที่หกนะครับ น้องสาวหน้าหวานคนนี้มีชื่อว่าหลี่หลี่ครับ เจ้าของฉายาน้ำตาลขึ้นคันเบ็ดครับ จากช่องหลี่หลี่นั่นเอง ติดตามชมผลงานของน้องเขาได้เลยที่ช่องหลี่หลี่นะครับ แล้วเราก็มาถึงสาวงามแห่งวงการตกปลาท่านที่เจ็ดนะครับ น้องดรีมครับ น้องดรีมแห่ง Fishing Easy นั่นเอง ค่ายเดียวกับน้องเมมี่นั่นเองครับสาวสุดเซ็กซี่ครับ ไปที่ไหนหมายแตกที่นั่นครับนานา ติดตามชมผลงานของน้องเขาได้เลยนะครับ และก็ Mix Berry ครับสาวงามท่านที่แปดครับแม่ค้าสาวสวยเหยื่อตกปลาจากญี่ปุ่นขายก็เก่งนะครับตกปลาก็เทพติดตามชมผลงานและสินค้าของน้องเขาได้ที่ช่อง Mix Infinity ได้เลยครับ และก็มาถึงลำดับที่เก้าซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายในวันนี้นะครับนานาน้องมันทิตราครับจากช่อง Toy Story Fishing สาวเอวบางร่างน้อยรอยสักสวยครับจากช่อง Toy Story Fishing นั่นเองผมคิดว่านานาน่าจะรู้จักสาวคนนี้เป็นอย่างดีนะครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเก้าสาวงามจากวงการตกปลาในบ้านเราครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนานาสำหรับสาวสวยแห่งวงการตกปลาในบ้านเรา นานามีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนานาขอบคุณมากนะครับที่เสียเวลารับชมและพบกันใหม่ทุกวันศุกร์นะครับนานาถ้าหากว่าชอบใจรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ